มาโอเค กลับมากันอีกครั้งแล้วนะครับ โอเค <laughs> ช่วงนี้ธุระเยอะเหมือนตามเคยนั่นแหละ <laughs> ชีวิตนี้ธุระเยอะเหมือนเดิม ไม่แวะไม่แวะทำภารกิจอย่างเดียว เฮ้ย อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย ดีๆ อ่ะ
Harry.
แฮร์รี่
You're alive.
เฮ้ย ยังมีชีวิต อยู่นี่
I haven't heard from you in a while.
ไม่
I'm close to finding Dr.
ได้คุยกันนานเลยนะ
Connors.
กำลัง
As soon as I stick him with the antidote,
ใกล้ถึงดร.คอนเนอร์แล้ว
this suit's coming right back to you.
พร้อมที่ จะฉีด antidote แล้ว เดี๋ยวจะกลับมาหานายนะ
Okay.
โอเค
Let me know when you find him.
ให้ฉันรู้ด้วยนะว่านายเจอเขาแล้วอ่ะ เอาแฮร์รี่ ไม่ไหวแล้วต้องหาไม้มาค้ำแล้ว
Lead pipes are messing with the tracker signal. Where is he going?
ต้องตามหาสัญญาณ เขาหายไปไหนวะ
What's a security camera doing all the way down here?
มาดึง
Only the lizard could leave a sewer worse than he found it.
โอเค ตามหาดร.คอนเนอร์
He burrowed through to a decommissioned subway line?
หืม เฮ้ยมีคนอยู่หรือเปล่าวะ
Is that
หืม
gas?
นี่มันแก๊สนี่ เฮ้ย
Don't think that was an accident. Connors doesn't want to be followed.
ไอ้บ้า เอ้ยผมไปกด L3 R3
Ugh, he ripped open a sewer pipe. Must be trying to flood the tunnels behind him.
โอ้ โหรอยใหญ่เลยเนี่ย <coughs> เฮ้ย เสียง
Where are you going, Doc?
คุณไปไหนนะ ด็อก เฮ้ย เอ้า พวกของไอ้คาเว่นนี่
Seriously?
เอาจริงดิ
That's another camera. No way.
เฮ้ย ไม่มี ทาง
Oscorp has a lab in the sewers?
ออสคอปข้างล่างเนี่ย นะ
Norman probably set this place up for Connors back in the day. Must be off the books.
ต้องหาหนังสือแล้ว
What the hell did Norman have Connors working on back here? This symbol.
เอ๊ะสัญลักษณ์นี้
Didn't know Connors studied ancient languages.
แล้วกำลังเรียนรู้ไอ้ภาษาแอนเชียนเหรอ เนี่ย
Why was he mapping celestial coordinates?
ใครทัก Discord เนี่ย ทักไม่เป็นเวลาเลย ไม่ดีไม่ดี
They built a clean room too? Wait.
เดี๋ยว
This is our particle accelerator at the Foundation.
เป็นที่ อยู่ที่
Connors used it to break down some mineral?
สำนักงานดิ อู้
Huh.
ฮะ เฮ้ย
Was that me?
ไม่ใช่ฉันนะ โอเคมาละ
Great. Power's out.
ดี พลังงานหายซะงั้น มานี่ดิ
Okay, what are we working with here?
เอาละ ต้องทำยังไงกับแกดีเนี่ย
That's not it.
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ โอเค <coughs> เฮ้ย โอ้ย โอ้โห ตัวใหญ่เป็นอย่างกับก็อดซิลล่านะ
Hey, Doc.
ไงด็ อก
Ready for your annual physical? I got this.
รับมือไหวนะ ดอท
We've been through this before, Connors! If you're in there, I could really use your help!
ไม่คุยแล้วตอนนี้ซัดอย่างเดียว มานี่ดิ เฮ้ย
Curt Connors, a brilliant scientist! You made some mistakes, but it doesn't have to end like this!
อ๋อ บล็อก มานี่ดิ ไอ้สัส
Is this how you want your family to remember you?
นี่ไง
They'll be with them!
มีทุกอย่างใช้หมดอะ นี่ไง ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหม
Think of your wife, your son!
คิดถึงลูกของคุณกับเมียของคุณสิต้องการคุณนะ
They need you!
อยากอัดมึงมากเลยตอนเนี้ย
Don't let your son grow up without his dad!
You gotta fight for him!
เฮ้ย มานี่เลย จะไปไหน เอาเล่นงั้นเลย เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
Well, that didn't work.
เอออีกแล้ว
I have the antidote!
ทำไมไอ้นี่โดนอยู่นี่ วะ
Let me help you!
ไม่ใช่ช่วยนายเหอะ อะไรนักหนาวะ
Stop fighting me!
เลิกสู้สักที
This is the only way to get you back!
มานี่ กระแทกพื้นไป เอ้ย
We could have finished this already! Stay still!
มึงช่วยอยู่ที่นี่สักทีได้ไหม อยู่นิ่งๆสักทีได้วะ
I saved you before!
กูเคยช่วยมึงมาแล้วด้วย
Oh, Tail's a real problem.
มึงจะมีปัญหากับกูแล้วนะ
I can cure you for good!
อัดเข้ามึงอย่างเดียวอะตอนเนี้ย นี่ไง มึงลงมานี่เลย หมอบเดี๋ยวนี้ เอาไอ้นี่โดด เอ้ย ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ เอา แชร์ขึ้นเสียง จะหนีเหรอ
No, you don't.
มึงจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น ชิบหายแล้วมันออกจากพิพิธภัณฑ์แล้ว
Really not in the mood for the rampaging lizard in New York City thing right now!
โอ้ไปทั่วเลย
This is not happening!
มันจะไม่เกิดขึ้นแน่ๆ
Stop!
อยู่เดี๋ยว นี้
You're hurting people!
มึงกำลังทำร้ายผู้คนนะเว้ย
Great, now the police are involved.
ดี ทีนี้ตำรวจก็มายุ่งแล้วสิ
People, stay back!
ไอ้ผู้คนลงไปเดี๋ยวนี้เลย มานี่ ช้าๆหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่านะเว้ย ไอ้สัตว์นี่
He's gonna stay.
มึงต้องช่วยอยู่นิ่งๆเอา เฮ้ยยันไว้ยันไว้ยันไว้ เอา จะไปไหน
I got this, officers! You're not helping!
ผมเอาได้แน่ไม่ต้องมาช่วยกูหรอก
Are you kidding me, Connors?
มึงล้อกูเล่นหรือเปล่าเนี่ยคอนเนอร์ อย่าเล่นของดิวะ เออ ทางตรงนี้แหละดีสุดเลย จะได้บินง่ายๆหน่อยเลี้ยวเหรอ
Everyone stay back!
ทุกคนลงไปเดี๋ยวนี้เลย
Losing sight of the dock!
ชิบหายแล้ว ใครมัน ทักเฟซบุ๊กมาเนี่ยโอ้ย
We're losing him!
จะไปไหน
You better stop!
มึงหยุดสักทีได้ไหม เฮ้ย
Just stay still!
อยู่นิ่งๆหน่อยดิ
Hunters!
ไอ้ hunter
Really?
เอาจริงดิ
You asked for this!
มึงหาเรื่องเองนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
These damn hunters!
ไอ้พวกบ้า hunter
Anyway!
มึงทำอย่างพังหมดเลย
Getting real sick of this lizard hunt. I don't have time for this!
กูมีเวลาตอนนี้นะ
Connors!
คอนเนอร์ เอาโดนล่ามาแล้ว
Here it comes!
กูมาแล้ว อยู่นิ่งๆเดี๋ยว วะ
Can't get through his skin!
กูเจาะเข้าไปผิวหนังไม่ได้เว้ย
Damn it, the needle!
แม่งเอ้ย
I am not losing this antidote! Whoa!
เอ้ย ฮึบ
Oh crap!
โอ้แม่งเอ้ย
What are you gonna do at the top?
อย่าทำอะไรฮะมึงจะบินหนีไปเหรอ
Nowhere to go.
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ อะไรอีกล่ะ ไม่
Connors!
คอนเนอร์
Such a beautiful creature.
ช่างเป็น อะไรวะตัวที่น่า งดงามมาก
I got you!
กูได้ตัวมึงละ
Is that...
เอ้ยน้ำมัน โอ้ยเฮีย เอานี่ไปซะ เอ้า ไม่ได้ฉีดยาอีก โอ้โอ แขน เออ อ้าวตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีก
Regeneration is so cool.
โอ้ย
And so gross.
แม่งโคตรแย่กว่าเดิมอีก มันกลายเป็นจระเข้แล้วบ้างขนาดนี้ ยกสองใช่ไหม
Fine.
ได้
To hurt you, I will. Almost forgot.
กูทนไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์มึงมานี่ดิ
After all the times I've helped you,
กูจะพยายามจะช่วยมึงอยู่
just return the favor for once!
มันนี่ดิ
You're too weak to get control back.
มึงมันอ่อนแอที่จะควบคุมตัวเอง
I'm gonna have to punch you out myself!
กูจะจัดการมึงด้วยตัวเองนี่แหละ
No wonder your family left you!
ถึงว่าทำไมครอบครัวทิ้งมึงไป มึงไม่แข็งแกร่งพอ
Seriously?
เอาจริงดิ
That tail is taking evolution way too far. They're scared of you, and you know it.
เขากลัวพวกมึงแล้วมึงก็รู้ดี จะซัดแม่งจนกว่าจะตายเลย มันนี่ นิ่งๆไปมึงอะ
Stay up there forever.
เอานี่ไปอีก
I can't do this.
Forever. I'm not even doing this for me! Harry needs you!
แฮร์รี่ต้องการมึงจำเขาได้ไหม
He's dying, Doc!
กำลังตายเว้ยด็ อก
I can't lose him!
ผมเสียเขาไปไม่ได้
You're the only one who can help him!
มานี่เลย
He needs the suit!
เขาต้องการ
And I need your help to give it to him!
ชุดสูท นั่น อีกแล้ว โอ้ นี่เอาไป ตามด้วยคอมโบ
His mouth! I can inject the antidote into his gums if I get close enough!
และ มานี่เลย เฮ้ย โอ้ย อีกแล้วอีกแล้ว อยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้นไป มาใส่กูละ ไปมึง อยู่นิ่งๆไปเลย
Time for your
ถึงเวลารับยารักษา โอ้โคตรเหนื่อยเลย
Where did you get that?
ไปมาจากไหนอะแฮร์รี่ออส
Harry Osborn.
บอร์นไง
He said you designed it.
เขาบอกว่าคุณเป็นคนดีไซน์นี่
Come with me.
มากับฉัน เอา
It's just as I thought.
อย่างที่ฉันคิดไปเลย เอ้ย
It's over here.
มันอยู่ตรงนี้
Whoa, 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 back off!
เฮ้ย เดี๋ยวถอยไปก่อนถอย
I'm going in for a closer look.
ไปก่อนอย่าเข้าไปใกล้มากเกินไปนะ
It's okay. It's okay.
ไม่อยากโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Fascinating.
เฮ้ยเจ๋งว่ะ เอาโดนละโดนละ ยิงมันเลย จัดทำเลย เออ
What is that thing?
นั่นมันอะไรอะ
It's a fragment of a meteorite that landed outside the city years ago. It's where we found that.
I'm wearing
ผม
an alien.
ควรจะ
We call it a symbiote.
ผมเกรงว่าจะเป็นเอเลี่ยนอะเราเรียกว่าซิมไบโอต
It bonds at the subcellular level with its host.
มันเกิดจาก มันต้องมีร่าง host อะ
In our case, Harry Osborn.
มันติดอยู่ที่แฮร์รี่ออสบอร์น
He gave it to you?
เขาให้นายงั้นเหรอ
Not exactly.
ก็ไม่เชิงนะครับ
I was hurt, and
ตอนนั้นผมเจ็บ
And it chose you.
แต่มันเลือกนาย
Which means it's more dangerous than I could have imagined.
หมายความว่ามันต้องมีเรื่องร้าย เกิดขึ้นแน่ๆ
We need to call Oscorp.
เราต้องรีบโทรหาออสคอปเราต้องทำลายเดี๋ยวนี้
We need to destroy it.
Destroy us?
ทำลายงั้นเหรอ ทำลายพวกเรางั้นเหรอ
You said it chose me, Doc.
คุณพูดว่ามันเลือกผมด็อก
It makes me a better Spider-Man.
มันทำให้ผมกลายเป็นสไปเดอร์แมนที่ดีได้ เอาแล้วอาการเริ่มออกแล้ว
Eyes on the target.
จับตาเป้าหมายให้ดี
Pursue me.
MJ, I'm glad you called.
MJ
How you doing?
ดีใจที่เธอโทรมาหาเป็นไงมั่ง ดี
Storing some more boxes at the house. Just checked on Harry. But how are you?
เธอเป็นไงมั่ง ล่ะ
I saw the news about the lizard chase.
ได้ ข่าวว่าจับลิซ่าได้แล้วฉันดีตอนนี้
I'm great. Connors is cured.
เขาได้รักษาแล้ว
The suit's still going strong, and
สูตรมันทำให้ฉัน แข็งแรงมาก
apparently it's called Symbiote.
มันเรียกว่า symbiote
Oh, and, it's an alien.
แล้วก็มันเป็นเอเลี่ยนอะ
Which is pretty nuts, right?
Wait, what?
ไม่ได้แย่เท่าไหร่เนาะ อะไรนะ
You don't sound concerned.
I'm a little concerned, but I also couldn't have stopped Connors without it.
Peter, the two of you tore through half the city. Like, did you see what you did to the museum?
เห็นเรื่อง
I'm honestly surprised nobody got killed.
I'm not.
ฉัน ไม่นะ
And you know I had to cure him somehow. I mean, should I have just let him keep destroying things on his own?
That's not the... I want to work here for the rest of the night. My muse for a new Jonah-proof article has finally struck. Maybe I'll have something to show you if you come back later.
What's gotten into her?
เออ
Must be deadline stress. Some alone time should help. So in the meantime, let's see who we can help out here.
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอจบ part นี้ก่อนนะครับ
Think there's some EMF kiosks around here.
เดี๋ยวกลับมาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ผม Legion ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย